ช่วงนี้ข้ายังค้าขายไม่ได้เหมือนเดิม เจ้าอย่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองนักล่ะ
อย่าห่วงไปเลยจ้ะพี่ ช่วงนี้คนกลัวไอ้เข้กันทั้งเมือง ข้าวของหาซื้อยากนัก ต่อให้ข้าจะอยากฟุ่มเฟือยแค่ไหน ก็ไม่มีของให้ข้าซื้ออยู่ดี
ดีแล้ว
พี่หายไปเป็นเดือน กลับมาก็ไม่มาหาข้า รู้ไหม ว่าข้าคิดถึงพี่แค่ไหน พี่ไม่คิดถึงข้าบ้างเลยหรือ
คิดถึงสิ แต่ข้ามีเรื่องต้องทำมากมายเหลือเกิน เจ้าอย่าโกรธข้าเลยนะ
ข้าไม่โกรธพี่หรอกจ้ะ ก็แค่น้อยใจ
แล้วทำอย่างไร เจ้าถึงจะหายน้อยใจ ไม่ได้หรอก ช่วงนี้ข้าต้องฝึกวิชา เพื่อเอาชนะไอ้จระเข้เขี้ยวเพชรล้างแค้นให้พ่อ แล้วช่วยชาวบ้านด้วย ช่วงนี้ข้าไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้
แต่นี่มันหลายเดือนแล้วนะ ข้าเข้าใจ เรื่องปราบไอ้เข้ต้องมาก่อน ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไกรทองจ๊ะ ที่พี่เป่าประกาศว่าพ่อค้าที่ชื่อชาญเป็นไอ้เข้แปลงตัวมา จริงหรือไม่จ๊ะ
จริงสิ และแม่ตะเภาทองก็เห็นกับตาแล้วด้วย เพราะเรื่องนี้ข้าทั้งถูกด่าถูกดูถูกสารพัด แต่ในที่สุดความจริงก็ย่อมเป็นความจริง
มึงโดนแน่ อีสองตะเภาเริ่มจากที่วัดก่อนเลย กูจะประจานมึง
พี่บอกเจ้าแล้วว่าให้มาทำบุญเสียหน่อยจิตใจจะได้ผ่องใสขึ้นมัวแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องแล้วจะดีขึ้นได้อย่างไร
จ้ะ
คุณหนูเจ้าขาไปเสี่ยงดวงกันไหมเจ้าคะ บ่าวอยากรู้นะเจ้าค่ะว่าเนื้อคู่บ่าวอะจะมาเมื่อไหร่
รุ่นนี้แล้วยังหวังอีกหรือช่างกล้า
แม่ตะเภาทองไปด้วยกันนะ
พี่ไปกับภูกับฝอยเถอะจ้ะเดี๋ยวข้าไปรอทางนู้นดีกว่า
ก็ได้จ้ะ
คุณหนู
ดี มาถึงที่เลยก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลา มารอไอ้เข้คาบอยู่เหรอจ๊ะ แต่ที่นี่อยู่ห่างคลองนะจ๊ะถ้าจะรอให้ไอ้เข้ตะกายขึ้นมาคาบถึงตรงเนี้ยคงตลกแย่
อยากพูดอะไรก็พูดมา ข้ารำคาญการอารัมภบทของเจ้าเหลือทนแหละ
ได้ข่าวว่ามีพ่อค้ารูปงามชื่อพ่อชาญมาติดพันเองเหรอวะอิตะเภาทอง แต่เสียใจด้วยนะ ที่มันเป็นสัตว์ ไม่ใช่คน เอ้า เงียบทำไมละวะอิตะเภาทอง ทุกทีกูเห็นมึงปากเก่งนักนี่ คราวนี้เงียบเป็นสากเลยหรือ
แล้วก็ไม่ยอมดูว่าวันนี้เขางดเสี่ยงทายตัวเองก็เป็นคนอยากดูแท้ๆหุ้ยเสียเส้นหมด
อีฝอยแม่ที่กูจะเสี่ยงดวงมึงก็ค่อนแคะทำสะบัดสะบิ้งที่อย่างนี้แล้วอยากรู้เรื่องผัวจนตัวสั่น
แหม อะไรฮะ
เงียบก่อน
สาแก่ใจเจ้าหรือยัง ถ้าสาแก่ใจเจ้าแล้ว เจ้าก็ไปเถอะ วันนี้ข้าไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ยัง
ถ้าอย่างนั้นข้าไปเอง
เดี๋ยวก่อน กูขอถามอีกข้อแล้วจะไป ไอ้เข้กับคน อย่างไหนถึงใจกว่ากันวะ คำถามเนี้ย กูถามคนอื่นไม่ได้เลยนะ นอกจากคนที่มีทั้งคนทั้งสัตว์มาพัวพันอย่างมึง โกรธเหรอวะอีตะเภาทอง ฮะ เอาสิ เอาเลย กูรออยู่
รอไปเดี๋ยวเฮ้ยมึงโดนแน่
อย่า ข้าบอกว่าอย่าไง หลบอยู่ตรงนี้ก่อน
มึงคงไม่อยากมีเรื่องจริงๆแหละ ไม่สนุกเลย โอ๊ย อีตะเภาแก้ว โอ๊ย
ข้าไม่ขอโทษนะจ๊ะ แม่เดินมาสะดุดขาข้าเอง
อีตะเภาแก้ว
มาเฮ้ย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 ไอ้บ่าวผู้ชายที่มันพายเรือให้อยู่ไหนวะฮะ
ค่าน้ำกระมังจะให้ตามมาหรือพี่ฟู
เออไปตามมาช่วยกันกระทืบหมาหน่อยเว้ยเฮ้ย
พวกมึงมันก็เก่งแต่ลุมเหรอวะ อย่าให้ถึงทีกูบ้างก็แล้วกัน ก่อนมึง
อย่าลืมมาทวงคืนนะอีพี่คน สะใจกูจริงๆอีไฟ แหม
นี่ถ้าข้าไม่เห็นกับตาข้าคงไม่เชื่อว่าพี่สาวข้าจะทำอะไรแบบนี้ได้ถือเป็นบุญตานัก
งั้นเจ้าก็ดูให้เต็มตาเลยนะ จะได้เป็นบุญตาเจ้าไปนานๆ <laughs> ไม่ใช่แค่เจ้าไม่เคยเห็นหรอกนะ พี่เอง ก็ไม่เคยเห็นเจ้าเป็นอย่างนี้เช่นกัน ถ้าเป็นไม่กี่วันก่อน ป่านนี้แม่พิกุลคงโดนเจ้าฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้ว
ข้า ข้าไม่มีแก่ใจทำอะไรเลย จิตใจข้าหดหู่ อย่าว่าแต่ตอบโต้ใครเลย แค่เรื่องการกินการนอนข้าก็ยังไม่อยากทำ ในหัว คิดวนเวียนแต่เรื่องพ่อชาญ ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง แต่มันก็จริง
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้องตอบโต้ หรือทำอะไรทั้งนั้น พี่จะเป็นคนปกป้อง และทำทุกอย่างแทนเจ้าเอง เรามีกันแค่สองคน จะไม่ทอดทิ้งกัน
ถ้าข้าไม่มีพี่ มีพ่อมีแม่ ข้าก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
มันจะผ่านไป เชื่อพี่นะ ลืมพ่อชาญเสีย แล้วเริ่มต้นชีวิตของน้องใหม่ น้องพี่ ไม่ต้องร้องแล้ว
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง